Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ถือว่าช่วงที่ผ่านมาตลาดมีการพักตัวเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรให้คนเนี่ยได้เตรียมตัวกันนะส่วนเจ้า OM ที่ลงไปนะครับตอนนี้ก็ได้มีการบวกขึ้นมาประมาณสัก 20 แล้วนะก็คงจะมีการเทขายทำกำไรกับอีกหลายๆคนอีกสักพักเนาะเพราะว่าตอนที่มันลงไปนะครับก็ถือประมาณสัก 91-92% เลยการที่มันบวกขึ้นมาขนาดนี้คนจะเทขายทำกำไรก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะก็อาจจะต้องรอนะครับสำหรับใครที่เข้าไม่ทันอาจจะต้องรอให้มันแดงลงอีกสักก่อนนะค่อยเข้านะเผื่อว่านะถ้าเกิดเขาเข้าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวคนที่เขาซื้อมาก่อนหน้านี้เขาเทไปแล้วมันอาจที่จะดอยก็ได้เนาะแล้วส่วนพวกหุ้นอะไรแบบนี้นะครับก็เริ่มมีความแดงๆลงมาแล้วนะอาจจะเป็นไปได้ว่าร้านที่เราเห็นสัญญาณความแดงเมื่อกี้นะครับอาจจะเป็นหลังจากนี้ประมาณสัก 2-3 วัน อาจจะได้เห็นว่าตลาด Bitcoin ตลาดคริปโตอาจจะแดงลงไปตามก็เป็นได้เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เราเอาไว้ใช้ดูเนาะก็ยังคงใช้ได้เรื่อยๆเนาะแล้วก่อนหน้านี้นะครับที่ NVIDIA เนาะที่จะผลิตซูเปอร์คอมพิวเตอร์ AI นะในอเมริกาเป็นครั้งแรกนะครับล่าสุดก็มีความคืบหน้าออกมาแล้วนะครับว่า NVIDIA นี่นะครับประกาศแผนการลงทุนประมาณสัก 500,000 ล้านดอลลาร์เพื่อสร้างแล้วก็ขยายโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ในอเมริกานะครับและในทางด้านของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับก็กล่าวว่านะใบอนุญาตทั้งหมดที่จำเป็นนะของ NVIDIA นะครับตอนนี้ก็ได้มีการเร่งรัดลัดขั้นตอนทุกอย่างส่งมอบให้ NVIDIA ได้แบบอย่างรวดเร็วเนาะคือว่าโอเคมาก่อนเลยนะคือตอนนี้อเมริกาต้องการประเทศที่ต้องการคนที่จะมาลงทุนนะครับแล้วก็ต้องการที่จะสร้างเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นด้านคริปโตหรือว่า AI เนาะเขาต้องการให้อเมริกาเนี่ยเป็นยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นฮับเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองแบบนี้ถูกไหมครับอาจจะมองได้ว่ามันอาจจะเป็นนะครับแนวโน้มในอนาคตการที่เรานะครับอาจจะถือในส่วนตัว NVIDIA ที่เป็นหุ้นเนาะหรือแม้กระทั่ง AI นะครับหรือในส่วนของตัว Real Asset นะครับหรือในส่วนของตัว Bitcoin Strategic Reserve เนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่ดีนะครับที่จะสามารถป้องกันสภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดก็ได้เพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูผลงานของ Bitcoin นะที่มันทำได้ดีเนี่ยเราก็ต้องไปดูเลยครับว่ามันทำได้ดีจริงๆเนาะถ้าเกิดว่าเราไปดูในส่วนตัว Bitcoin นะถ้าเกิดว่ามันทำผลงานเนี่ยมันทำได้เหนือกว่า S&P 500 อีกนะในช่วงของ 14 ปีที่ผ่านมาเราไล่ลำดับนะครับจากด้านบนเนาะคือ1 year เนาะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Gold นะครับแล้วก็ S&P 500 ก็คือเริ่มต้น Bitcoin เนี่ยบวกมาในปีแรกเนาะ27 นะครับ Gold เนี่ยมัน 37 เนาะแล้วก็ S&P 500 นี่ก็คือ 5 ไล่มาเรื่อยๆจนนะครับในส่วนของตัว 14 ปีเนาะเราก็จะได้เห็นเลยครับว่า Bitcoin เนี่ยประมาณสักโอ้โห 7.2 ล้านนะแล้วก็โกเนี่ย116นะแล้วก็ในส่วนของตัว S&P 500 นี่คือ 300 นะครับก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าชอบความเร็วแรงก็ต้อง Bitcoin นะครับชอบความมั่นคงเนี่ยก็ต้องไปสู่ของโกเนาะและถ้าเกิดว่าชอบอะไรที่มันกระฉูดกระชาดขึ้นมาหน่อยแต่ยังมีความปลอดภัยอยู่ก็ต้องเป็น S&P 500 อันนี้ขึ้นอยู่กับโอ้ไลฟ์สไตล์แต่ละคนเลยเนาะบางคนก็ชอบความผันผวนก็ Bitcoin ความมั่นคงก็โกนะครับแต่แบบว่ามั่นคงด้วยมีความผันผวนนิดหน่อยเข้ามาก็ S&P 500 ก็ถือว่าตอบโจทย์นะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยทำไมมันถึง 7 ล้านนะครับแต่อันนั้นถ้าเกิดว่าเราไปดูในส่วนของตัว CoinGecko หรือ CoinMarketCap เนาะมันมีนะครับเพียงแค่นะประมาณสัก 12 ปีประมาณนี้ยังเต็มที่นะส่วนประมาณสัก 3 ปี 2 ปีย้อนหลังเนี่ยมันไม่มีเนื่องจากว่าตอนนั้นน่ะพวกเว็บเทรดพวกนี้หรือว่าในส่วนตัว CoinGecko CoinMarketCap นี้ยังไม่เกิดข้อมูลนี้มีส่วนใหญ่แล้วจะมีในส่วนของตัว ประวัติศาสตร์ย้อนหลังเนาะไม่ว่าจะเป็น MT ก็พวกนี้ที่ยังมีตั้งแต่ที่ Bitcoin เกิดแรกๆเนาะเราก็จะได้เห็นเนาะว่าตอนนั้นมัน 12 เพนนีเองนะตอนนี้มันประมาณ 80,000 ประมาณแสนถ้าเกิดว่าอัพแบบเอาแบบยอดๆเนาะ แล้วก็ล่าสุดเนาะนายยิตบูเกเล่นะครับรัฐมนตรีที่ได้มีการสนับสนุน Bitcoin เนาะก็ได้เข้าพบประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์น่าจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเนาะแล้วก็น่าจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยแล้วก็ Strategic Reserve ด้วยเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยก็พยายามเล็งเรื่องนี้อยู่แล้วก็จะมีการเข้ามาพบปะกันตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วเนาะแต่ก็ได้มีการเลื่อนมาก็ถือว่าอาจจะมีความกาวๆอะไรก็ได้นะครับก็ขอให้มันมีข่าวดีออกมาบ้างเถอะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเจอแต่ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับในส่วนของตัวภาษีเนาะแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ยังออกมาบอกเลยว่าโหตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยแข็งแกร่งมากเนาะหลังจากที่นะพวกเขาเนี่ยหรือว่าเราเนี่ยเคยชินนะครับกับภาษีศุลกากรแล้วก็เหมือนกับเอ๊ะยังไงนะคือเราต้องชินกับเรื่องผันผวนแล้วก็เรื่องนโยบายอะไรแบบนี้แล้วหรือว่าต้องหามาตรการมารองรับไม่ให้มันเป็นแบบนี้คือแบบก็ชินไปละกันอะไรแบบนี้หรือเปล่าโอ้อันนี้ก็รู้สึกบางคนก็บอกว่าฮะต้องชินเหรอมันต้องชินจริงๆเหรออะไรแบบนี้อ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้ก็สิ่งที่เขาพูดออกมาเนาะ แล้วก็นอกจากนายยิตบูเกเล่แล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของตัวหัวหน้าการค้าสหภาพยุโรปเนาะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะครับของสหรัฐนะก็ได้พบปะกันเนาะเพื่อเจรจาตกลงในส่วนของตัวการค้าฉบับใหม่นี้นะครับก็มีในหลายประเทศนะตอนนี้เขาบอกว่ามี 135 ประเทศนะครับที่กำลังเจรจากันอยู่นะก็โอเคขอให้มันจบไวๆเนาะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะหลุดพ้นจากความผันผวนแล้วก็ความไม่แน่นอนนี้เต็มทีแล้วแล้วก็รัฐบาลของทรัมป์เองเนี่ยก็ยังบอกว่านะครับสหรัฐเนี่ยอาจที่จะซื้อ Bitcoin ได้นะด้วยการใช้ภาษีศุลกากรใช้ภาษีตรงนี้แหละอะไรแบบนี้นะก็อย่างที่เขาบอกครับว่าจะเอาภาษีของประชาชนมาซื้อมันก็ไม่ได้ถึงแม้ตอนที่เราพูดกันเมื่อข่าวตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาทำการได้รับเลือกใหม่ๆใช่ไหมคือจะเอาเงินจากไหนมาซื้อนะเขาจะหาทางยังไงบางทีเขาบอกว่าอาจจะใช้ในส่วนตัวภาษีศุลกากรมาซื้อก็ได้เพราะอาจที่จะไม่เอาไปอยู่ในส่วนของตัว ภาระของคนในประเทศที่ต้องมาใช้จ่ายหรือว่างบส่วนกลางอะไรพวกนี้แต่อาจจะใช้งบจากตรงนี้มาถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับก็เข้าท่าเข้าทีเนาะอาจที่จะเข้าล็อกก็ได้และในส่วนของตัวกรณีของจีนกับอเมริกาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆนะไม่ค่อยตึงเลยนะคือค่อยๆหย่อนลงมาแล้วเพราะว่าจีนก็กล่าวว่านะจะเข้าร่วมการเจรจาการค้ากับสหรัฐนะในกรณีที่จีนเนี่ยสามารถแสดงความเคารพได้เท่านั้นก็คือว่าคืออาจที่จะไม่ได้ยอมรับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปที่ปักกิ่งหรือไม่ได้ไปที่อเมริกาอย่างเงี้ยเขาอาจที่จะไปนะอาจที่จะคุยกันได้เนาะก็คือว่าคือฉันจะไม่ยอมลดศักดิ์ศรีไปที่อเมริกานั่นแหละเหมือนกับแบบเจอกันครึ่งทางอะไรแบบนี้แต่ก็นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าจับตาเนาะเนื่องจากว่าตอนนี้ปริมาณเงินของจีนหรือว่าในส่วนตัว M2 ของเขาเนี่ยสภาพคล่องก็เริ่มมีการไหลเข้าแล้วนะครับก็เพื่อนๆสามารถสังเกตเห็นได้นะครับว่าตอนนี้บวกไปประมาณสักโอ้โห 326.13 trillion เนาะก็บวกไปนู่นนะครับเห็นตามตารางนะก็ประมาณสัก1เนาะประมาณนี้นะครับ 1.7 หลังจากนี้นะครับจีนจะเป็นประเทศที่ปั๊ม Bitcoin อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ปี 2021 เราก็ได้รู้อยู่ไหมว่ามาจากจีนเนื่องจากว่าเขามีการอัดฉีดเม็ดเงินปริ้นออกมาเพื่อที่จะ ช่วยเหลือในส่วนตัวโควิดตอนนั้นเนาะ แล้วก็เรากำลังรอข่าวดีของเจ้าตัว Ethereum ของตัว Grayscale เนาะว่าจะมีออกมาแล้วทำให้ Ethereum ขยับขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ต้องผิดหวังไปครับเนื่องจากว่ากลต.เนี่ยเขาได้เลื่อนนะครับในส่วนของตัว staking นะครับ Ethereum dot spot นะก็คือว่าของ Grayscale คือว่าไอ้เจ้าตัวนะครับไอ้ staking ETF ของ Grayscale เนี่ยของ Ethereum นะครับก็จะถูกเลื่อนออกไปนะอันนี้ก็ถือว่าเสียดายเนาะนึกว่าจะมีอะไรมากาวทำให้ Ethereum ขึ้นแล้วแต่เรื่องน่าหวาดเสียวก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับล่าสุดเลยเนี่ย Galaxy Digital ก็ได้มีการฝากเจ้าตัว Ethereum 12,500 Ethereum เนี่ยประมาณสัก 20 ล้านนะครับให้กับ Binance เนาะเมื่อประมาณสัก24 ชั่วโมงที่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าตามเวลาที่เขารายงานเนี่ยก็ประมาณสัก 5 ชั่วโมงเนาะแต่ก็นั่นแหละครับก็ถือว่าจะมีการเทขายหรือเปล่าหลายคนก็ต้องกลัวเรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัว OM เนาะก็มีการย้ายเข้าไปแบบนี้ประมาณสัก 3 วันเนาะหลังจากนั้นก็นู่นเลยครับมีการตุ้ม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 ลงมาถึง 90% Ethereum ขออย่าเป็นแบบนั้นเลยนะอันนี้ก็บางคนเขากำลังจับตาดูเพราะว่ากำลังดูว่ากิจกรรมอะไรที่มันผิดปกติเนาะอันนี้คือต้องระวังให้ด้วยนะครับสำหรับ Ethereum เนาะอาจจะมีความแดงช่วงของกลางๆเดือนเนาะเนื่องจากว่ากลางๆเดือนมันก็มีแดงอยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับไม่มีข่าวดีเลยเนื่องจากว่าปลาวาฬเนี่ยก็ได้มีการฝากเงินประมาณสัก 6 ล้านนะครับ USDC เนาะในส่วนตัว Hyperliquid เพื่อที่จะทำการ long Ethereum คือเขามองเอาไว้ว่านะราคาประมาณสัก 1,624.44 เนี่ย ที่เขาลงเลเวลเลทไว้ประมาณสัก 5 นะครับก็คิดว่านะ Ethereum มันจะมีโอกาสขึ้นเนาะเขาก็เลยลงไปประมาณนั้นนะครับไม่รู้ว่าเขาจะคิดถูกหรือคิดผิดเนาะก็ขอให้เขาคิดถูกแล้วกันเนาะตลาดจะได้แบบเขียวฟิน แล้วก็นะครับเมื่อวันก่อนเองเนาะ Binance กับ KuCoin ก็ประสบปัญหาเนื่องจากว่านะครับ Binance และ KuCoin เนี่ยมีการหยุดให้บริการเนื่องจากนะศูนย์ข้อมูล AWS นะหยุดให้บริการ Binance ก็ได้มีการระงับการถอนเงินเพื่อที่จะนะปกป้องลูกค้าให้ปลอดภัย อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับก็คือไม่คิดว่ามันจะมีการหยุดเนาะซึ่งก็ไม่ต้องแตกตื่นกันไม่ได้มีการแฮกหรือว่าอะไรนะครับเขาก็ทำการแก้อยู่แล้วก็ทำการแก้ไปเรียบร้อยแล้ว ก็บางคนที่ไม่ได้แบบถอนเงินหรืออะไรเนี่ยก็อาจที่จะไม่รู้สึกเนาะแต่บางคนที่กำลังทำกิจกรรมอยู่หรือว่าทำมัง เทรดอยู่เนี่ยอาจที่จะประสบปัญหาได้นะก็แป๊บเดียวนะเขาก็แก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไวเนาะแล้วก็เรามาดูในส่วนของตัวนักลงทุนนะครับหรือว่านักวิเคราะห์เขาพูดถึง Bitcoin กันบ้างนะเผื่อเราจะเอาไปใช้ในการตัดสินในอนาคตเนาะเพราะว่าล่าสุดเลยนะครับ NYDIG นะครับเขาก็ฟันธงเลยว่า Bitcoin เนี่ยคือทางรอดเดียวในยุคของเงินเฟ้อ ตลาดผันผวนเหนือ Ethereum แบบไร้คู่แข่งไปเลยนะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าท่ามกลางตลาดที่มันปั่นป่วนนะก็ Bitcoin สามารถที่จะยืนหยัดได้แบบแข็งแกร่งเหนือคู่แข่งทั้งหมด โดยเฉพาะนะครับเหนือกว่า Ethereum โดยนะครับ อันนี้ก็มีการรายงานออกมาจากตัว New York Digital นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทลงทุนสินทรัพย์ดิจิตอลชั้นนำเลยนะ ซึ่งนะครับเขาก็บอกว่าตามปกติแล้วเนี่ยเมื่อเกิดแรงขายในตลาดแบบวงกว้างนะเราก็ได้มักจะได้เห็นแรงกดดันในการขายของตัวคริปโตมาด้วย แต่ว่าครั้งนี้มันไม่เกิดขึ้นคือ Bitcoin สามารถที่จะสวนกลับขึ้นไปได้ เพราะว่าในส่วนของตัวอัตราส่วน Ethereum ต่อ BTC เนี่ยยังคงสู่ระดับที่ต่ำเนาะนับตั้งแต่ปี 2019 และก็สัญญาณอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยคนเริ่มมีความเชื่อมั่นมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเฮ้ยถือเอาคอยก็ไม่รอดนะถือ meme coin ก็ไม่รอด ถือ Ethereum แล้วก็ยังไม่รอดเนาะก็ยังมีตัวเดียวนะครับที่ยังคงทำตลาดได้ดีอยู่อย่างที่ผมให้ดูว่าตั้งแต่นะครับ 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin มันทำได้ดีกว่า S&P 500 ด้วยซ้ำคนอาจจะมองจุดนี้ก็ได้ครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราถือ Bitcoin ดีกว่าถึงแม้ว่ามันจะขึ้นช้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถือเหมือนแบบยาวๆ 10 ปี 20 ปีเนี่ยก็อาจจะคุ้มค่ามากกว่าก็เป็นได้อาหารนั่นก็คือแล้วแต่การลงทุนเนาะเราก็ให้เทียบไปเห็นกันแล้วว่าถือ Bitcoin ผันผวนก็บวกเท่าไหร่นะครับถือโกมีความมั่นคงบวกเท่าไหร่ที่ S&P 500 มั่นคงด้วยมีความผันผวนหน่อยๆบวกเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์เลยนะครับอันนั้นเลือกได้ตามใจชอบเลย และในส่วนของตัว Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ 14 ก็ถือว่ามีอะไรที่ดีเนื่องจากว่า BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 36.7 ล้านนะ แต่ก็มีการขายออกไปจากตัว Fidelity นะครับ35 ล้านนะ โดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่นะครับ 1.5 ล้านก็ถือว่ายังไม่เยอะนะ แต่ก็ดีกว่าไหลออก Ethereum Spot ETF ก็ยังคงเช่นเดิมนะครับ ก็คือนะครับโอ้โหก็ต้องหนักใจจริงๆสำหรับ Ethereum เนาะเนื่องจากว่าไตรมาสที่ 2 เนี่ยเราหวังว่าจะให้เขาทำได้ดีเนาะแต่ก็นะครับ BlackRock ไม่ได้ซื้อเข้ามานะครับ Fidelity ขายออกไป 7.8 ล้านนะมีคนซื้อเข้ามาคือ 21 Share 1.8 ล้าน โดยรวมแล้วนะครับมีเงินไหลออกไปที่ 6 ล้านดอลลาร์นะก็ถือว่าโอเคครับยังเอาใจช่วย Ethereum อยู่นะมาไวๆนะครับ altcoin season กำลังรออยู่นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ